ก็หลังจากที่เราเจอซากจระเข้ที่ที่ที่ตายนะแล้วก็ดูข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงก็คือว่า ทางศูนย์ประมงเนี่ยก็ได้เอาซากจระเข้ไปผ่าพิสูจน์เกิดจากอะไรกันแน่ <coughs> ที่ไปดูแล้วก็คือเกิดจากการปอดติดเชื้อด้านในหรือด้านนั้นแล้วก็ทำให้จระเข้อ่อนแอ <coughs> พออ่อนแอเสร็จแล้วก็มันก็คงจะ คงจะแบบ กัดกันเองนะมันก็เหมือนสัตว์ทั่วไปที่ต้องการเป็นจ่าฝูงอะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้ได้ด้วยปริมาณของบ่อขนาดเนี้ยเป็นบ่อที่ มีความจุจระเข้ตามมาตรฐานได้ประมาณสักหกสิบตัว แต่นี้เรามีจระเข้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัว ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นจระเข้ที่ใน ในโซนภาคเหนือนะครับที่เป็นจระเข้ของกลางที่จับได้บ้างตามบึงธรรมชาติจับได้จากการเลี้ยงไม่ถูกต้องก็จะมาปล่อยที่นี่ ครับในส่วนในอนาคตทางหน้าเราก็ต้องหา หาเรื่องของการ แยกออกไปบ้างเพื่อลดความหนาแน่นตอนนี้ก็ได้ประสานกับศูนย์ประมงน้ำจืดที่นครสวรรค์เขากำลังสร้างบ่ออยู่ต้องกระจายเพื่อลดปริมปริมาณความหนาแน่นออกไปแล้วก็ ในเรื่องของที่อื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเราเราต้องไปดูในสถานที่ที่มีมาตรฐานเราไม่สามารถไปให้เอกชนหรืออะไรได้ครับ
ส่วนเรื่องน้ำที่ขุ่นที่มีปัญหา
ในเบื้องต้นตรงนี้น้ำเนี่ยเราทางศูนย์ประมงก็ได้มีการถ่ายเทประมาณประมาณสัปดาห์ละครั้งแต่ว่าตอนนี้กำลังทำโครงการที่งบประมาณที่ท่านผู้ว่าให้มาก็คือปรับปรุงอ่า ไอ้ที่เป็นรั้วที่มันจะมันจะพังนะเสริมดินไปแล้วก็ทำระบบ อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำก็จะเป็นระบบอัตโนมัติที่สามารถเปลี่ยนได้เร็วกว่าการสูบปกติเพราะตอนนี้เราใช้สูบปกติคือเอาเครื่องมาสูบแล้วก็เอาไป ครับก็จะเสร็จภายในสัก สองเดือนนี้ก็จะเสร็จละครับโครงการเร่งให้จบภายในหกแปดนะครับก็ทางทางทางหน่วยเราก็ได้สอบถามข้อเท็จจริงนะคืออ่าจระเข้ที่ตายเนี่ย ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันตายมาคงไม่นานหรอกครับเขาเขาก็มีการเจ้าหน้าที่ดูดูตลอดเวลาแต่ว่า ภาพที่นักท่องเที่ยวมาดูอาจจะมองว่า มันมันเป็นดินแบบนี้นะมันก็ดูมันเก่านะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่กี่วันนะครับ
แต่มันสภาพมันขึ้นอืดแล้วนะคะตรงกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ย
ครับ ก็ก็ก็ไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ทางทางนี้ก็คงจะต้องกำชับในเรื่องเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับว่าให้มีการตรวจตาโดย โดยละเอียดอีกรอบหนึ่งเพราะตรงนี้เราก็ จริงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาทำงานกับทุกวันเพราะมีมีการก่อสร้างอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็มีการคุมงานอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ขึ้นมาจากนี้อีก
ถ้ามันมีภาพข่าวนี้ออกมาเราก็ต้องต้องกำชับนะครับให้มีความความรอบคอบและถี่ถ้วนในเรื่องรายละเอียดเพราะว่าจริงๆแล้วมันจระเข้ไปนอนบน
อืม
บนบนบกบ้างอะไรบ้างก็ต้องดูนะครับว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันไปกัดกันเองหรือเปล่านะครับเพราะความหนาแน่น
อืม อืม
อากาศมันก็ร้อนด้วยนะครับ
อื
เขาก็รับปากว่าจะจะมาดูใกล้ชิดผมก็มาดูประจำอยู่แล้วคือจังหวัดก็ ก็มาช่วยทำภูมิทัศน์อะไรตรงนี้เยอะนี่ลานนี้ก็คือที่ในงบประมาณจังหวัดมาทำที่เมื่อก่อนเราก็เห็นมันเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาฝนตก